สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาแนะนำวิธีขจัดคราบหมึกปากกาที่ติดกับผ้าสีสดแบบนี้นะคะโดยไม่ต้องกลัวว่าสีจะซีดนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวช่วยกันนะคะวันนี้ก็จะใช้เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ น้ำยาล้างเล็บนะคะ และผงซักฟอกค่ะจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเราก็เตรียมภาชนะขนาดเล็กนะคะหรือว่าถ้วยแบบนี้นะคะลองไปบริเวณที่เปื้อนแบบนี้ค่ะลองไปบริเวณที่เปื้อนคราบหมึกแบบนี้นะคะแล้วเราก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะฉีดให้ชุ่มเลยนะคะก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะตัวหมึกก็เริ่มกระจายตัวแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เทน้ำยาล้างเล็บลงไปแช่อีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะเทให้ตรงกับบริเวณที่เปื้อนแบบนี้นะคะ เทให้ท่วมเลยนะคะ โดยไม่ต้องกลัวว่าผ้าสีจะซีดนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ใช้มือกดลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็โรยผงซักฟอกทับไปอีกหนึ่งชั้นค่ะ แบบนี้นะคะแล้วทิ้งไว้10นาทีนะคะ หลังจากผ่านไป10นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะก็จะสังเกตนะคะว่าตัวน้ำยาล้างเล็บก็จะระเหยออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำบริเวณนี้นะคะไปทำการซักค่ะ นี่นะคะเราก็จุ่มลงไปในน้ำนะคะแล้วก็ทำการขยี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะตัวคราบหมึกปากกาก็หลุดออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ คราบหมึกปากกาก็ออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะและสีผ้าก็ยังสดเหมือนเดิมเลยนะคะแค่นี้คราบหมึกปากกาก็จะออกแบบง่ายๆนะคะด้วยตัวช่วยง่ายๆนะคะแค่มีน้ำยาล้างเล็บค่ะแอลกอฮอล์นะคะและผงซักฟอกค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำไปซักตามขั้นตอนปกตินะคะ